สบายดีพี่น้องเมื่อทุกคนเก่าพี่น้องเอยมาพี่น้องมามื้อนี้สิพามากินหวานมักอือพี่น้องหวานมักอือเขาเขาเอิ้นว่าสังขยามักอือแหละพี่น้องเอยแต่ว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็นมันก็เลยออกมาหน้าตาจังซี่พี่น้องบรรยากาศยามแลงพี่น้องค่ำๆแล้วพี่น้องเอยมามาซิมนำกันพี่น้องเป็นตาหวานเป็นตาหวานพี่น้อง มาพี่น้องมาซิมน้ำข่อยเบิ่งเบิ่ง เบิ่งหน้าตาน่ากินบ่พี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่หรือว่ามันบ่เป็นตาแซ่บข่อยใส่เตยหอมแล้วก็ใส่ไข่ใส่ไข่ใส่กะทิแล้วก็น้ำตาลนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆน้ำข่อย โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นก็อยากเฮ็ดพี่น้อง นี่ หน้าตาของเขา อืม อร่อยมาก หอม หวานมันพี่น้องเอ้ย โอ้เอาบัวมาอันเดียว อืม มันบ่เต็มบ่เต็มผักทองข่อยพี่น้อง นี่บอลมันบ่เต็มก็ <laughs> โอ้ย อืม หวาน หอมนี่บอลมันบ่เต็มมันสิเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ย บอลมันบ่เต็มมันสิเป็นจังซั่น บอลมันเต็มมันก็เป็นจังซี่โอ้ยกล้องคือบ่อยากแจ้งพี่น้อง มาแซ่บๆน้องข่อยพี่น้องหวานหวาน อืม หวานครับพี่น้อง เออ มีแนวใส่เบิ่งพี่น้อง ขอถามหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่ ข่อยบ่ได้ใส่ไม้ตอนนี้ข่อยใส่ นี่พี่น้องเอ้ย นี่โอ้ย มันเป็นหยังมันบ่ค่อยดังพี่น้อง มันบ่ค่อยดังบ่ค่อยได้ยินดังอยู่แต่ว่าดังบ่แห้ง ตอนนี้ข่อยบ่ได้ใส่ มันบ่ดังข่อยก็บ่ใส่และอีกอันนี้ ใส่จังได พี่น้องข่อยใส่แล้วมันก็บ่ดังแห้งคือกันเลยพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้วิธีใส่พี่น้อง ข่อยก็เฮ็ดตาม เพิ่นบอกอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันดังบ่แห้งพี่น้องมันเป็นจังไดดังบ่แห้งตอนนี้ข่อยก็บ่ได้ใส่พี่น้อง มา กินนำกันพี่น้อง ข่อยก็สิเว้าดังๆเอาแหละพี่น้องเอ้ยข่อยบ่ได้ใส่ไมค์ อืม อืม บรรยากาศยามแลง นกเจนแวนห้องเลยพี่น้อง อืมเอาบ่วงไม้ก่อน อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่นาอยู่ไฮ่ อยู่หัวอยู่สวนพี่น้องเอ้ย อืม ใส่ไข่ตั้งว่า จังหน่วย ตั้งว่าหกหน่วย เฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง แต่อยากกินพี่น้อง หวานมัน ผักทองมันคักพี่น้อง แต่ว่ามันมาแซ่บ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ใส่หยังแน่ ใส่ ใส่ใส่หยังแน่ใส่แป้งวุ้นบ่พี่น้องข้อยก็จื้อบ่ได้ อืม นานสุกโพดพี่น้องเอ้ย เป็นคือกันบ่ผู้ใดเฮ็ด นานสุกคัก ค่อยค่อย ข้างหม้อตั้งแต่ประมาณ แปดโมงเช้า ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องคิดเอาว่าจากโมงพี่น้องประมาณ เอ้ยเท่าไหร่ละ สี่โมงไป เกือบฮอดห้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อพี่น้องเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นมันบ่แม่นเรื่องง่ายมันบ่ได้กินง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ อืม ข้อยเฮ็ดสองเทื่อแล้วพี่น้อง เทื่อนั้นก็เป็นคือกันแหละ เฮ็ดถ่ายคลิปจนบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยมืดมืดมืดเว้น อืม หวานหอม อร่อยมาก บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ผักทองนี่ก็โอ้ยมันคัก ตอนนี้ก็อยากมากินหมดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย มาเลยเด้อ ข้อยกินหยังก็อยากมากินน้ำข่อย อืม คำสุดท้าย คำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย อืมอืม แซ่บ ทั้งหวานทั้งมัน จ้าเสียดคลิปหยังกินพี่น้อง คิดคิดคิดไว้แล้วแหละพี่น้องเอ้ย คลิปหน้า อาจจะเป็นอาจจะเป็นเมนู ตะโป ตุ๊กแกแหละพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดจังไดกินพี่น้อง แต่ว่าเซฟ คลิปก้อยกระป๋อมแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย อืม ก็แซ่บได้ก้อยกระป๋อมก็ แซ่บอยู่พี่น้องเคยกินแบบนั้น แต่ว่า ตะโปนี่ <laughs> ก็แซ่บอยู่พี่น้องเคยกินมาแล้วเทื่อหนึ่ง อืม มันมันหอมหอม แซ่บแซ่บ อยากกินแต่ว่าบ่ได้กินหลายดอกพี่น้องกินน้อยเดียวก็อิ่มละ บ่สมอยากพี่น้อง อืม อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศก็ขอบคุณขอบคุณคือกันเลยพี่น้องขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องไปก่อนพี่น้อง สบายดี